ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ วันนี้อยู่ผม Ttiankung Ch คนดีคนเดิม วันนี้ผมจะมา สอนหาเบ็ดตกปลา ใน map Fisch กันนะคะ เบ็ดที่ผมจะมาสอนหาวันนี้ก็คือเบ็ดตัวนี้ฮะ นี่เบ็ด Brick Rod เบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ด น่าจะลับแหละ เป็นเบ็ด ลับแหละ ซึ่งมันจะหาได้เฉพาะนี่นะฮะ ตอนฤดูร้อน คือกลางคืนแล้วก็มีหมอกด้วย ซึ่ง อันดับแรก เดี๋ยวผมจะพาไป ซึ่งถ้าเป็นตอนอย่างนี้นะ มันจะมีวิญญาณเกิดอยู่ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ มันเป็น ผู้นำการทำเบ็ดอะ เลี้ยวไปก่อน นี่นะคะ เกาะที่เขาจะอยู่ก็คือเกาะที่อยู่แล้ว ระหว่างน่าจะแถวๆ อยู่แถวๆชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้งนะคะ อยู่ตรงไหนล่ะอ๋อนี่ไงตรงนี้ นี่นะคะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยวิธีการสังเกตก็คือตรงข้างๆเลยนะคะ ตรงชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้ง เนี่ยจะมีเกาะเล็กๆอยู่ ซึ่งไม่มีชื่อบอกในแมปนะฮะ ซึ่งวิญญาณที่จะอยู่ตรงนี้นี่ วิญญาณคนนี้นี่เอง ซึ่งเราก็ต้องทำภารกิจนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปทำเลย ลำดับแรกนะฮะลำดับแรกให้ตามผมมานี่ก่อน ลำดับแรกเราต้องไปเก็บอิฐก่อนนะฮะ ให้ครบ3ก้อน ซึ่งการเก็บอิฐนี่ ถ้าต้องเก็บเนี่ยต้องเก็บแบบ ในเซิร์ฟนั้นนะฮะ ถ้า ย้ายเซิร์ฟนี่ไม่สามารถเก็บอิฐได้แล้ว คืออิฐมันจะรีนะฮะ ถ้าย้ายเซิร์ฟ ซึ่งหินก้อนแรกก็จะอยู่ตรงโรสลิดเบย์นะฮะ เราไปกันก่อนเลย อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย ชึบ เว้ยลอยมาไหนเนี่ย เด้งออกจากเรือแล้วลอยมาไหน ลอยได้ เราไปตรงที่แบบ ตรงแถวๆ ฟองภูเขาไฟนะฮะ ขึ้นมากันก่อน ขึ้นมา แล้วก็ไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ระวังด้วยนะฮะ ระวังตกลาวา ตกลาวานี่คือตายนะ นี่อยู่ตรงนี้เลย แบบนี้เลย ลองปิดเรดาร์ก่อน ปิดเรดาร์ละ ให้ทุกคนปีนมาทางนี้นะฮะ ปีนมาทางนี้ ชึบ ชึบ แล้วหินก็จะอยู่ตรงด้านหน้านะ นี่ หินตรงนี้เลยปิดอิฐนะฮะ ชึบ หินก้อนแรก ติ๊กไปเลยนี่ถ้าติ๊กแล้วจะมีแสงขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะฮะ ชึบ ต่อไปจะอยู่ที่ เกาะไม่ใช่สิ อยู่ใต้น้ำวนนะฮะเดอะเดฟ ทุกคนครับ ทุกคนครับ ผมเจอน้ำวนแล้ว แต่ว่าเรือผม เมื่อกี้น่าจะบั๊กนะ ผมขับผ่านหลายรอบแล้วตรงนี้ แต่ว่า ผมไม่ได้เปิดเรดาร์นะก่อนหน้านี้ แบบผมไม่เห็นน้ำผมไม่เห็นแสงมัน โอเค ลงมานะ ไปที่เดอะเดฟกัน ตอนนี้มาถึงเดอะเดฟแล้ว ก็ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายมาตรงโขดหินตรงนี้ ซึ่งหินก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่อยู่ตรงนี้เลยซอกหลืบตรงนี้ จุ๊บ กดไป ไปหินอันที่สามกันต่อนะฮะ ซึ่งหินอันต่อไปนะฮะ อยู่เกาะ Ancient Islands เอาล่ะเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะฮะ ถึงยอดเขาแล้ว ให้เราโดดลงไปตรง นี่นะฮะ ให้เรามาดูตรงนี้นะ ตรง ถ้ำที่มีรั้วอยู่ด้านหน้า เป็นที่ซื้อเบ็ดฟินิกซ์ ซึ่งหินก็จะปักไว้ตรงกำแพงอย่างนี้นะฮะ กดไปเลย เอาล่ะ เมื่อเรากด หินครบทุกอันแล้วทีนี้เราก็ต้องไปเอาโค้ดนะฮะ โค้ดจะอยู่ที่เกาะมัสโกฟแล้วก็ ถ้ำใต้น้ำนะฮะนี่นะฮะท่านเมื่อเราถึง เกาะมัสโกฟแล้วก็ให้เราโดดขึ้นมาบนเห็ดตรงนี้นะฮะ ตรงหน้าเกาะมีเห็ดแดงสองอันอยู่ ทางซ้ายของเกาะ โอ้ยตก ชึบ โดดขึ้นไปนะฮะ ชึบ อ้าว อะไรเนี่ย ตัวสูงผมไม่ถึงเหรอ โดดขึ้นไปไม่ได้ โอเค แล้วทีนี้ก็ให้เราปีนขึ้นมาตรงต้นไม้ตรงนี้นะฮะ ปีนขึ้นไปเลย โค้ดจะอยู่ตรงต้นไม้เลย ชึบ นี่นะฮะ นี่คือโค้ดของผมนะฮะ โค้ดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ ของผมจะเป็น race นะฮะ RAGE ทีนี้ก็ไปเอาโค้ดที่อยู่บุ๋ม <laughs> ก็ไปเอาโค้ดที่อยู่ตรง ถ้ำใต้ถุนนะฮะ ถ้ำ Desolate Deep นะฮะ ถ้าใครไม่รู้ว่า Desolate Deep คือที่ไหนก็คือ ถ้ำนะครับ ถ้ำตรงที่เราไปเอา ทำตรงที่เราแววไทเดนกันนะฮะ ทำนั่นแหละ คนเข้ามาในถ้ำเลยตรงนี้นะฮะ ระวังทุ่นระเบิดด้วยนะฮะ คีย์ไมล์ ถ้าเราโดนนี่คือตู้ม ระเบิดกลับไปจุดเกิดเลยนะฮะ ก็ว่ายน้ำมาตรงนี้นะฮะ ตรงกลาง ในนี้เราก็ต้องไป save จุดเกิดด้วยนะฮะ save จุดเกิดที่ เวทดีฟ นี่ ถ้าใครไม่รู้ว่าควร save จุดเกิดอยู่ตรงนี้นะฮะ ผู้ดูแลโรงแรม กด save ไปเลย แต่ผมไม่ save นะฮะ แล้วทีนี้เราก็โหนสลิงไปตรงนั้น เพื่อไปเอารหัสตรง โอ้ย ช้าเกิน สลิงอะไรช้าขนาดนี้ มาตรงนี้นะฮะ เพื่อไปเอารหัสตรงบ่อน้ำกรดนะฮะ ชุบ ชุบ โอ้ย อ้าว เมื่อกี้ผมกดผิด ชุบ โอเค ถึงแล้ว ระวังตรงสลิงตรงนี้ด้วยนะฮะ มันจะโหนไปตรงนู้นอ่ะ เราไม่ได้จะไปตรงนู้น เราเข้ามาในบ่อน้ำกรด ชึบ ชึบ นี่ บ่อสระน้ำเค็มที่หมดสภาพนะฮะ โค้ดก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ ตรงนี้เลย นี่ โค้ดของผมจะเป็น654นะฮะ จำเอาไว้ เขียนเอาไว้นะทุกคน แต่โค้ดผมไปใส่นะ โค้ดทุกคนไม่เหมือนกันนะฮะ บางคนอาจจะเป็นแบบโค้ดยาวๆ หรือเลขง่ายๆ หรือโค้ดง่ายๆนะฮะ เมื่อทุกคนทำตามผมเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ก็ กลับนะฮะ ให้ทุกคน ถ้า ทุกคน save อยู่ตรงนี้ ให้ทุกคน ตามผมมา ตรงนี้จะเป็นกระจกนะฮะ พา warp ไปที่ sunstone warp กันไปเลย warp ไปกันเลย <laughs> สมองผมกลับด้านพอดี สลามวาฬเกิด แล้วผมไม่สนใจนะฮะ อยู่แต่ก็อยู่แค่นี้แหละ แต่ว่าผมไม่สนใจ ให้ทุกคนมาตกปลาทองตรงนี้นะฮะ นี่เปิดเรดาร์ดูว่าจะเจอปลา pufferfish ชุด โอ้นี่ไง ทีเดียวได้เลย ปลา อ้วนนะฮะ ปลาพอง ชึบ เอาแบบไหนก็ได้นะฮะ ทำไมตรงนี้มันเขียนว่าบูฟเฟอร์ บูฟเฟอร์ ตรงนั้นเขียนว่า buffer แต่จริงๆมันอ่านได้ว่า puffer สรุปมันอ่านว่ายังไงกันเนี่ย ไม่ใช่มันเถอะ ชึบ แล้วทีนี้ก็ไปซื้อโทเทมหมอกนี่นะฮะ จุดซื้อโทเทมหมอกก็จะอยู่ข้างๆเกาะเลย ชึบ ให้เราซื้อมา อันนึงก็พอ ชุด โทเทมหมอก smoke ชุดเอา ทีนี้ก็ โทเทมไม่มีเวลานะฮะ ทุกคนน่าจะรู้จุดซื้ออยู่ แล้วทีนี้เรากลับไปตรงเกาะน้ำนะครับ ตรงเกาะที่มีคุณผีละเมื่อทุกคนทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ทำทุกอย่างที่ทำตามผมเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็มาตรงเกาะนี้ แล้วก็เร่งเวลา ชึบ ทีนี้ก็ใช้ควัน ใช้โทเทมหมอกนะ รอก่อน รอให้มันมืดก่อน โอเค อ๋อ เป็นหมอกอยู่แล้ว โอเคนะฮะ ทีนี้เราก็ถือ ปลา อ้าว ปลา นี่ ปลาปักเป้า งั้นทีนี้ทุกคนก็ต้องท่องคาถาก่อนนะฮะ ท่องคาถา ผมเขียนคาถาให้ทุกคน นี่นะฮะ ท่องคาถาอย่างนี้ก่อน แล้วทีนี้ก็เว้นวรรค แล้วก็ใส่ นี่ ใส่โค้ดของทุกคนไปนะฮะ แล้วก็จุด แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ตามด้วยโค้ดจากบ่อน้ำกรดนะฮะ นี่ แล้วกดไป แล้วทุกคนก็ต้องถือปลากระเบนนะฮะ ชึบ อ้าว อ๋อ ผมไม่ได้ไปเซฟจุดเกิดอยู่ตรงดีเซเลตดีมฮะ มันก็เลยไม่ได้ ถ้าทุกคนทำตามนี้มันก็จะพาวาร์ปไปที่จุดซื้อเบ็ด Brick Rod นะฮะ เบ็ดอิฐนี่เอง นี่เบ็ดนี้ เบ็ดสุดใหญ่มโหฬารเหลือเกิน แล้วทีนี้ราคาของมันน่าจะอยู่ประมาณ 13,777 นะฮะ ซึ่งผมก็จำราคาไม่ได้ เอาล่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกคนนะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับเสริมนะคะ คือในตัวคลิปหลักผมลืมบอกให้ทุกคนใส่ฉายาที่ถูกต้องนะฮะ ฉายาที่ถูกต้องคือยังไง คือฉายาแบบตามเวลานะฮะ ถ้าตอนนี้ผมอัดคลิปนี้ในเวลา 1 ทุ่ม ผมก็ต้องใส่ฉายาอันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นตารางฉายาให้ดูก่อน นี่นะฮะ คือตารางฉายา ที่เขาจะมีแบ่งเป็นของประเทศไทยให้เราดูนะฮะ จะได้ดูง่ายขึ้น คือตอนนี้ผมอัดในตอน 1 ทุ่มนะฮะ ซึ่งผมก็ต้องใส่ฉายา เพื่อนที่ดีที่สุดของออกนะฮะ นี่พอใส่แล้วก็ พอใส่ฉายาที่ถูกต้องแล้วนะฮะ ให้ทุกคนท่องคาถาเหมือนเดิม